สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้ เครื่องที่มีความจุน้อยๆนะครับสำหรับใครที่มี เครื่องที่มี หน่วยความจำเครื่องที่น้อย แต่ว่าอยากจะลงเกมที่มีขนาด1กิกขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ที่มี ขนาดความจุมากๆนะครับ ซึ่ง เครื่อง ของคุณเนี่ยจะต้องรูทก่อนนะครับ เครื่องจะต้องรูทก่อน แอปที่ผมจะใช้หลักๆก็จะมีES File Explorer นะครับ แล้วก็ foldermount นะครับ แล้วก็ UC Browser แล้วก็ ZArchiver นะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดแอปพวกนี้ได้ที่ใน Play Store เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าความจำเครื่องของผมตอนนี้เนี่ย มันเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่ ความจำเครื่องของผมอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ 383 นะครับ ว่างอยู่ 383 เอง แต่ว่าผมอยากจะลงเกมที่มีความจุ ที่มากกว่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราโหลดใน Play Store เนี่ย มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คือมันจะ ขึ้นเตือนเลยว่าหน่วยความจำเครื่องไม่พอนะครับ ทีนี้ผมก็มีวิธีนะครับ ก็คือเข้า UC Browser นะครับ ไปดาวน์โหลดนะครับ ไปดาวน์โหลดเกมนะครับ เกมจาก ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็วิธีโหลดนะครับ วิธีแรกก็คือ เราก็พิมพ์อาจจะพิมพ์ชื่อเกมไป ชื่อเกมนะครับ เช่นผมจะโหลดเกม GTA อย่างนี้ เราก็พิมพ์ GTA ครับ GTA San อย่างนี้ แล้วก็ตามด้วย APK บวก Data อย่างนี้นะครับ <coughs> หรือว่าบวก OBB ก็ได้ครับ อย่างนี้เราพิมพ์ค้นหาไป นี่นะครับ มันก็จะมีเว็บให้เราดาวน์โหลดนะครับ พวกนี้นะครับ หรือ ผมมีเว็บแนะนำอยู่เว็บหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้โหลด บ่อยๆนะครับแนะนำนะครับก็คือเว็บ นี่นะครับ เว็บ Live DL นะครับ นี่ นะครับ ที่ผมใช้โหลดนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาโหลด เกม Mortal Kombat นะครับ เกมนี้ซึ่งเกมนี้นะครับ มีขนาดความจุ ของเกมนะครับ 1.7 กิกเลยนะครับ 1.7 กิก วิธีดาวน์โหลดก็ ง่ายๆครับเนี่ยมาตรงนี้แล้วกด ที่ดาวน์โหลด มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ของผมเป็น CPU ของ Mali นะครับ เราก็โหลดเป็น Mali นะครับ มันจะมี ไอตัวที่เป็นดาวน์โหลด mod นี่นะครับ ก็คือตัว APK นะครับ ตัวติดตั้ง แล้วก็ตัว Data ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ 1.6 กิกนะครับ ตัว APK ก็จะไม่กี่เมกนะครับ ประมาณ 20 เมก ก็ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ ผมดาวน์โหลดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะข้ามขั้นตอนดาวน์โหลดไปนะครับนี่ดาวน์โหลดทั้งตัวติดตั้งนะครับ แนะนำให้ดาวน์โหลดไปไว้ที่ micro SD card นะครับ ก็ micro SD card นะครับ จะต้องมีความจุมากๆนะครับ ในการดาวน์โหลด ซึ่งของผมนี่ก็มีความจุอยู่ ถึง 32 กิกนะครับ โอเคครับ ก็ เมื่อเราดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาทำการติดตั้งนะครับ ติดตั้งในที่นี้ก็คือ เราจะทำให้มัน ไปอยู่ใน micro SD card นะครับ ซึ่งไปอยู่ในการ์ดเสริมการ์ดนอกนั่นเอง เพราะว่ายังไงมันก็ไม่สามารถลง ในตัวเครื่องได้อยู่แล้ว เพราะความจำเครื่องมันเหลือน้อยนะครับ โดย เราจะใช้แอปนะครับ แอป Folder Mon นี่นะครับเป็นตัวในการทำให้มัน สามารถ ย้ายเข้าไปลงใน micro SD card ได้นะครับ ให้เราทำการติดตั้งตัวเกมก่อนนะครับ เข้าไปที่แอป ES File Explorer นะครับ แล้วก็ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราโหลดเกมมาไว้นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดเกมมาไว้ครับนี่อันนี้คือผม เอาไว้ในนี้นะครับ ก็ให้เรา ติดตั้งตัว APK ไปก่อนนะครับ ติดตั้งตัว APK ไปก่อน ตัว APK นี่มันจะติดตั้ง ลงใน ความจำเครื่องนะครับ แต่ว่า ตัว APK นี่มันไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 20 เมกไม่เกิน 100 เมกครับ ก็ให้เราติดตั้งไปก่อนนะครับ ติดตั้งตัวเกมแล้วนะครับ ต่อไปให้เราแตกไฟล์ตัว Data นะครับ นี่นะครับ ตัวที่มีขนาด1กิก 1.7 กิกนะครับ บางเกมมันก็แล้วแต่เกมครับ บางเกมก็อาจจะ1กิกบ้าง 800 เมก บ้าง อย่างเช่นเกม Gangstar Vegas ที่ผมเคยโหลดก็จะอยู่ที่ ประมาณ 1.9 กิกนี่เลยครับ ก็แอปที่ผมแนะนำในการแตกไฟล์นะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ แอป ES File นะครับ เพราะว่ามันช้านะครับ ผมแนะนำให้ใช้ แอปตัวนี้นะครับ นี่ Z Archiver นี้นะครับ ตัวนี้เป็นแอปที่ผมคิดว่าแตกไฟล์เร็วที่สุดแล้วที่ผมเคยใช้มานะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ แตกตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ เอาแค่ตัวนี้ก็พอ ไอ้2ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ ปั๊บ แล้วก็ กดเลือกกดตรงนี้นะครับ กดเลือกให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วเราก็กดอีกที่หนึ่ง แล้วก็ x x x tag อะไรนี่นะครับ อ่านไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วเราก็แตกไฟล์นั่นแหละครับ แล้วเราก็ กดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อแตก ไฟล์นะครับ ก็แตกไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ผมจะแตกไว้ที่โฟลเดอร์นี้ รอจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามตอนแตกไฟล์ไปนะครับ เพราะว่ามันจะนาน แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่ ES file อีกครั้งนะครับ ES file ทีนี้ เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่เราแตกออกมาครับเนี่ย เป็นตัว Data นะครับ จะเป็นสกุลไฟล์ OBB นะครับ ขั้นตอนต่อไป ให้เรา ก๊อปชื่อนะครับ ก๊อปชื่อไฟล์ตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ ก๊อปมาเลย คัดลอกเลยนะครับ แล้วก็ โอ้ย <laughs> เข้าไปที่ ES file ก่อน แล้วก็ไปที่ ตัวเครื่องนะครับ ไปที่หน่วยความจำเครื่อง แล้วก็ไปที่ Android OBB สร้างแฟ้มใหม่ขึ้นมานะครับ สร้างแฟ้มใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็วางตัวที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ย มันก็จะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบนี้เลย เป็นรูปตัวเกม Mortal Kombat นี้นะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ เราจะมาลองเข้าดูนะครับ คือมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่เราติดตั้งมาแล้ว คือมันเข้าได้ครับ แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ มันยังเล่นไม่ได้นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ มันก็จะขึ้น ให้ดาวน์โหลดแบบนี้ ทีนี้ทำยังไงให้มันสามารถเล่นได้เหรอครับ ต่อไปเราก็เข้าไปที่แอป foldermon นะครับ เข้าไปเลย แล้วเราก็ไปหาเกม หาตัวเกมนะครับ ตัวเกม Mortal Kombat ที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับนี่ เห็นมามันจะมี OBB กับ Data นี่นะครับ ให้เราเลือกตรง OBB นี่นะครับ เลือกแล้วก็กดตรงนี้เลย กดตรงนี้ปั๊บ กดเข้าไปนะครับ กด Yes แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ ต่อไปให้เรากลับไปที่แอป ES File อีกครั้งนะครับ ไปที่ ES File Explorer อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ ไปที่โฟลเดอร์ที่เรา แตกไฟล์เกมไว้นะครับ นี่เข้าไปเลย แล้วเราก็ย้ายนะครับ กดย้าย เลือกย้ายไปนะครับ ย้ายไปไว้ที่ แฟ้ม Android นะครับ ใน micro SD นะครับ ไม่ใช่ในความจำเครื่องนะครับ แอปแฟ้ม Android นี่นะครับ ปั๊บ แล้วก็ไปที่ OBB ถ้ายังไม่มีแฟ้ม OBB ก็ให้สร้างขึ้นมาเลยนะครับ เรา เข้าไป OBB นะครับ เอา <laughs> ทำไมมันขึ้นแบบนี้ ทั้ง โอ้โห ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมจำได้อยู่ ก็จะเป็นตัวนี้แหละครับ เข้าไป ตัวนี้ครับ เข้าไปที่แฟ้มตัวนี้นะครับ แล้วก็กดวาง โอเค เรียบร้อยครับ ยังไม่เรียบร้อย <laughs> ยังไม่เรียบร้อย แล้วเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์มอนอีกที่หนึ่งครับ แล้วก็ เห็นตรงนี้ไหมครับ Mortal Kombat นะครับ มันยังไม่ติ๊ก เหมือนแอปพวกนี้นะครับ ก็ให้เราติ๊ก ปั๊บ ให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป ก็เข้าเกมได้เลย เข้าเกมเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดู นะครับ มันก็ จะสามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ได้ผลจริงๆนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ